สวัสดีครับพี่ฮงสวัสดีครับผม เฮ้ยเกลือแน่เลยว่ะไม้นี้ เออเยี่ยมเลย โอ้โหสัตว์เอ้ยคูณ10ไม่โดน โอ้โห น่าเสียดายว่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่วัชรินทร์นะครับผมสวัสดีครับ มาอีกสักตัวดิวะ ปล่อยสักตัวดิวะ นะ เดี๋ยวเงาะเลย แม่งเอ้ยยากละจังหวะนี้ เอ้ย
แหมมันจังหอมฉุย
วู้ พูดปุ๊บมาปรับ เมียงปรับ เมียงปรับ วู้ฮู้ จัดไปยาวๆจัดไปยาวๆหนู ยาวไป ยาวไปหนู ยาวไป หวานเจี๊ยบ อ๋อ อ๋อ หวานเจี๊ยบ ไปตามจะแตกปะ สามไม้เชื่อผมเลย มาแน่ หรือแบบแพงใช่ครับพี่ชาย วู้ฮู้ โอ้โห โอ้โห หนำเลี้ยบ บ้า โอ้โหหมาป่าเต็มลาย
แหมมันจังหอมฉุย
วู้ฮู้ โอ้โห โอ้โห เต็มเครื่อง เหรอต้องแจกแล้วงั้นเหรอ จริงมะถึงว่าโอ้โหเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนดิ มาถึงแสนแจกเลย ถึงแสนแจกเลยไหม เห็นปะ